สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะมาปอกทุเรียน พันธุ์หมอนทองที่ลูกสาวส่งมาให้ สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ ปอกมาแล้วค่ะลูกหนึ่ง นี่ ปอกมาแล้วหนึ่งลูก นี่ค่ะ เนื้อสวยมากสีเหลืองทอง เนื้อแห้ง เม็ดลีบค่ะ นี่ดูสิคะ เม็ดลีบมากเลย แล้วก็เคลองชิมดูแล้ว นิดนึง หวานมันค่ะ กลิ่นไม่ฉุนมาก นี่นะคะ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่ลูกสาวส่งมาให้เคลียร์ วันนั้นสองลูกที่ว่าเคลียร์จะ เพราะว่าวันนั้นส่งมายังไม่สุก วันนี้สุกแล้วค่ะ ผ่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสวยมาก เม็ดลีบ นี่ลูกเล็กนะเนี่ย ลูกเล็กนะเนี่ย มีโอ้โห มีเม็ดเยอะมากเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มี15เม็ดอะลูกเล็กเนี่ย อันนี้ลูกใหญ่ยังไม่ได้ผ่า เพราะว่าเขายังไม่ค่อยสุกดี ลูกเล็กเนี่ย ผ่าเนี่ยกระปุกเนี้ย15เม็ด โหไม่น่าเชื่อเลย เนื้อดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะเคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน ทุเรียนพันธุ์หมอนทองตราดนะคะ จากลูกสาว ที่ตราดส่งมาให้